เอาละครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ OnePunchMan เราก็ห่างหายกันไปนานนะครับ ไม่ได้เจอกันมา 80 ปี <laughs> อันนี้ผมก็จะมารีวิว Zombie Man นะครับ ตามที่ทุกคนขอนะ พอดี คอมผมมันพังนะครับ ผมเลยต้องมาตัดต่อในโทรศัพท์แทนนะ มันก็เลยอาจจะไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ ก็อย่าเพิ่งโกรธเคืองกันนะ ดีกันไว้นะครับทุกคน อันนี้ถือว่าเป็นรีวิว ฉบับจิ๋วๆก่อนเอ้ยอย่าเพิ่งหนีเอามายืนหน้าจอหน่อยนะครับนะซอมบี้แมนนะครับ ผมไม่มีรูปนะ เพราะว่าถ้าได้ครั้งที่2อ่ะมันจะไม่แจกรูปนะครับ ต้องได้ครั้งแรกนะ ถ้าใครอยากได้อวตารซอมบี้แมนมาเดินเล่นนะครับ ก็ รีบกดให้ได้ตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ ไม่งั้นจะอดได้นะ อันนี้ก็มีอาวุธเข้ามาด้วยนะ แต่ผมคงจะไม่ได้กดนะครับ เพราะว่า ไอตัวอาวุธมันให้ซื้อเพชรได้แค่เดือนละ6อันเองนะ น้อยมาก ผมก็อัพไปเรียบร้อยแล้วครับนะ คือซอมบี้แมนพร้อมนะครับ แต่คนเล่นไม่พร้อม โอเค พร้อมที่จะต่อสู้เรียบร้อยนะครับ พลัง 700,000 นะ ถือว่า basic อยู่นะครับ แต่ก็สามารถ showcase ได้อย่างดีในระดับหนึ่งนะ skill อยู่ที่เลเวล 70 นะครับ เดี๋ยวอย่างแรกเราไปดู ชะตาเขากันก่อน ก็ Hero Class S ระดับ 2 นะครับ มี King มี Super Dark Child มี Bolos มี เมโซการ์ด แล้วก็เมโซการ์ด แล้วก็มือปืน 2 คน ตัว key ก็จะเป็นเมโซการ์ดนะครับ ทำให้เราได้ชะตามาบวกเยอะขึ้น โอเคฮะ เดี๋ยวไปดู skill แรกกันดีกว่าครับ skill โจมตีปกตินะครับ ซอมบี้แมนจะชักปืนออกมายิงศัตรูเข้ากลางหัว อันนี้ผมแต่งเอง <laughs> ก็คือทำ damage 120% แล้วก็มีโอกาส 100% นะครับ ที่จะทำให้ศัตรูติด กระดูกแตก 2 turn นะ กระดูกแตกก็รับ damage 100% นะครับ เต็มๆ skill ท่าไม้ตาย skill ท่าไม้ตายโจมตีศัตรูด้วย 5 combo ครับ แล้วก็ทำ damage 240% พร้อมทั้ง heal เลือดนะ 100% นะครับ ของพลังโจมตีของตัวเองนะ ของซอมบี้แมน ให้กับเพื่อนทุกคนในทีมนะครับ พลังโจมตีหรือ damage ที่ทำได้วะ น่าจะพลังโจมตีนะครับ ถ้า damage ที่ทำได้น่าจะเยอะไป ก็คือ heal 120,000นั่นแหละ 100% ของพลังโจมตีนะครับ heal ทุกตัวนะ ไม่ได้ heal แค่ซอมบี้แมนนะ ต่อกันที่ skill passive ครับ skill passive ซอมบี้แมน เมื่อซอมบี้แมนตายนะครับ จะทำ damage 60% ใส่ศัตรูทั้งหมด ใช่แล้ว และหลังจากที่เขาตายนะครับ พอถึง turn ตัวเองเขาจะฟื้นคืนชีพมา โดยมีเลือด 10% นะ เอฟเฟกต์นี้สามารถเกิดได้ 4 ครั้งครับ ตอน 1 turn ก็เป็นการ proc สะท้อน damage นะครับ คู่กับด้วงอะไรแบบนี้นะ เมื่อตายแล้วก็ สะท้อน damage ใส่ศัตรูนะครับ ทำ damage นั่นแหละ อย่าเรียกว่าสะท้อนเพราะเขาตายเนาะ ได้ 4 รอบนะครับ ไม่มี 3 ไม่มี 2 ไม่มี 1 นะครับ 4 รอบนะ แต่ส่วนใหญ่เล่นจบก่อนแหละ ไม่ถึง 4 รอบหรอก เพราะว่ามันนาน skill เด็ดของซอมบี้แมนนะครับ skill core นะครับ ที่จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนะครับ skill ขั้นต่ำครับ เขาบอกไว้ว่า เมื่อศัตรูมีสายเทคนิคหรือสายหมัด แล้วเราก็มีเหมือนกัน เพราะเราต้องมีอยู่แล้วนะ เพราะว่าเราจะต้อง match core ซอมบี้แมนครับ ทำให้เราได้ ลูกไฟ 2 ลูกครับ ตามธาตุเขาเรียกว่าอะไรอะตามสมมติมีเหลือง 1 มี atomic 1 มี tank top 1ใช่ เราก็จะได้ Energy 2 ลูกจาก atomic แล้วก็ Energy 2 ลูกจาก tank top อีกนะครับ ก็รวมกันเป็น 4 ลูกต่อ 1 turn นะ core premium เขาบอกไว้ว่าเพิ่มเลือด ทุกครั้งนะครับที่ฝั่งเราขยับนะ 4% แค่นี้นะครับ โอเค เราไปตีกันเลยดีกว่า อย่างแรกดูทีมผมก่อนดีกว่า ก็คือถ้าเราจะอยากได้คอขั้นสูงนะครับ ดูตามนี้เลย สีอุปกรณ์ 1 แล้วก็สีหมัด 3 นะครับ ถ้าศัตรูมี อุปกรณ์ 1 ตัว หมัด 1 ตัว เราจะได้ลูกไฟ 4 ลูกนะ อาจจะงงนิดนึง แต่เดี๋ยวเล่นไปเดี๋ยวก็รู้เองครับ อันนี้เดี๋ยวเราตีคนที่พลังน้อยกว่าก่อนนะ แล้วเราค่อยมาตีคนที่พลังเท่ากันนะครับ ให้ดูว่าซอมบี้แมนมันตายเกิดยังไงอะไรแบบนี้ เปิดท่าไม่ตายแล้วกัน ชงชิงชงชิง น่าจะไม่ได้เห็นท่าไม่ตายซอมบี้แมนแล้วแหละ เห็นไหมครับฝั่งเขามีสีแดง เราก็จะได้ลูกไฟ2ลูก อันนี้ผมได้ลูกไฟจากประกายแสงไปแล้ว ผมก็จะไม่ได้ลูกไฟละ ก็จะไม่ได้ลูกไฟแล้วนะ ถ้าศัตรูไม่มีสายอุปกรณ์กับสายหมัดอย่างเงี้ยเราแพ้นะครับเพราะเราจะไม่ได้ลูกไฟ มันต้องมีเหมือนกันนะครับศัตรูแต่ใครจะบ้าไม่ใช้นะครับ จักรพรรดิเด็กก็ต้องมีนะครับอุปกรณ์1สายหมัด1เราก็ได้ลูกไฟละ4ลูกตาละ4ลูกแน่นอน อันนี้เดี๋ยวดูตีคนนี้นะครับแล้วจะได้ดูว่าซอมบี้มันตายเกิดได้กี่รอบ แล้วมันสะท้อน damage ยังไงเดี๋ยวทุกคนลองดูแล้วกันนะครับเพิ่มเลือดเนี่ย ทุกครั้งที่เราโดนตีเราก็จะเพิ่มเลือดนะครับ ไม่ใช่แค่เราตีเขาอย่างเดียว อันนี้ดูเพิ่มเลือดไหมเพิ่มเลือดครับ ตี follow up ไม่นับนะ ความเร็วทีมเขาทะลุโลกจริงๆเราตีเขานะครับ เราก็เพิ่มเลือดฮะทั้งที่ซอมบี้แมนนอนหน้าทิ่มอยู่เห็นไหมเธอถึง turn เขาเขาก็จะเกิดมานะครับนะ ถ้ามีลูกไฟหรือไม่มีเขาก็จะใช้ โจมตีตามปกติของเขานั่นแหละ มีลูกไฟเขาก็จะใช้ท่าไม้ตายไม่มีเขาก็จะยิงปืนปกตินะครับ โอเคซอมบี้แมนตายเกิดเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะ ได้4รอบครับจำไว้แบบเนี้ยมันจะล้มไปนอนแล้วก็ลุกขึ้นมาอย่างเงี้ย4รอบ ถือว่าเป็นตัวที่โกงที่สุดในเซิร์ฟที่ผมเล่นตอนนี้นะ ยังไม่มีตัวโกงกว่านี้ครับซึ่ง ตัวโกงกว่านี้ก็คงจะเป็นพวกยุงพวกเจโรอะไรแบบนี้นะตัวใหม่ๆอะไรแบบเนี้ย ตอนนี้ซอมบี้แมนก็โกงที่สุด เพราะว่าเขาเป็นตัว core นะครับทุกทีมต้องมี ตัว core มันขาดไม่ได้อยู่แล้วไง เลือดเต็มจ้า คือ ที่ซอมบี้แมนมันเป็นตัว top เพราะว่า มันเป็นหัวหน้าทีมแล้วหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ PVP อย่างเดียวที่มันโหดนะ PVE มันก็โหดนะครับ ตีบอสมันก็โหดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอส skill บอส โลก บอสอะไรได้หมดนะครับซอมบี้แมนนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ครบทุกด้านนะครับทำให้คะแนนเขาค่อนข้างสูงนะ ก็เลยอยู่ในระดับที่สูงมากนะครับ ตาสุดท้ายแล้วครับ พอเห็นความโหดของเขาแล้วใช่ไหมครับทุกคน นี่ก็เป็นตัวที่ผมอยากให้หลายๆคนเก็บ ตัวดำรอนะ สำหรับสายฟรีนะครับ ส่วนสายเติม เติมเอาทุกตัวแหละครับ เพราะว่า มันได้ใช้นะ หลายๆตัวมันได้ แบบ ทำทีมร่วมกันได้นะครับทำทีมหลายๆแบบเกมนี้นะครับ โอเคฮะวันนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ มีแค่8 skill กับ เล่นซอมบี้แมนให้ดูเฉยๆนะครับ ยังไม่ได้สอนจัดทีมหรืออะไรแบบนี้นะครับ แบบพวก Smile Man หรือ Dr. Genus นะครับ มาเปรียบเทียบกันว่าทีมไหนจะดีกว่ากัน เดี๋ยวเป็นคลิปหน้าแล้วกันเนาะ โอเค คลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ บ๊ายบายครับ